สวัสดีค่ะ คุณแม่คะ
จ้ะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ชื่อภวันตีนะแม่นะ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ที่ UD Wellness Center อุดรธานี คุณแม่ชื่ออะไรคะ
รัศมีดำดาจ้ะ
จ้ะ คุณแม่อายุเท่าไหร่จ๊ะ
66 ปีจ้ะ
66 ปี โรคประจำตัวคุณแม่คืออะไรเอ่ยคะ
หัวใจเบาหวานหัวโรคไต
รักษามาจากมือแล้วจากเดือนแล้วจากปีแล้วจ้ะ
โอ้ลูกสาวโรงพยาบาลมันก็โดนแล้วแต่ว่าลูกสาวอยู่นำมันคุณหมอนี่หัวจังได้มือที่หกมือนี่บ่จ้ะ
กี่ปี จ้ะแต่ที่นี่คุณแม่ไปรักษาอยู่ไสจ้ะ เบาหวาน
เบาหวานก็โอ้แต่เก่าบ่
โรคประจำตัวแม่มีเบาหวาน
จ้า
อะไรอีกคะ
เบาหวานหัวใจโรคไต
หัวใจโรคไตหัวใจเป็นอะไรเอ่ย
หัวใจเพิ่นว่าเป็นหัวใจโต
หัวใจโตจักปีละจ๊ะ
โอ้ยเพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะเพิ่นก็ว่าแต่โตเพิ่นก็จักยาให้กินซื่อๆจ้ะ
นั่นแหละและที่นี่คุณแม่รักษามาจักปีทั้งหมดเนี่ยจ้ะ
อันหัวใจโตนี่ประมาณว่าแม่นประมาณได้4-5 ปีมันจะเข้ามาเมื่อยเดี๋ยวนี้
เบาหวานละจ๊ะ
เบาหวานโอ้ยแม่ได้20 กว่าปีแล้วเป็นมาน่ะ
เป็นเบาหวานมา20 กว่าปี
จ้ะ
กินยาตลอด
ตลอดค่ะ
จนกระทั่งไตเหลือเท่าใดบัดนี้
ห้วยวังหันว่าขันที่สามบัดนี้ขึ้นขันละที่สี่มาลัดกับอัน
อ๋อเป็นโรคไตวายระยะที่สี่
จ้า
โรคหัวใจโต
จ้า
เบาหวาน
จ้า
มีความดันบ่จ๊ะ
ความดันก็ มีเป็นบางครั้งแต่ว่ามันก็ธรรมดาปกติอยู่โรงพยาบาล
ที่นี่คุณแม่กินยารักษาอย่างแน่หนึ่ง
โอ้ยก็อันเบาหวานก็ได้ฉีด
เบาหวาน
<laughs> ซึ่ง
เบาหวานฉีดแล้ว
จ้า
มือละ
มือละอันย่ำมือเช้านี่12 ยูนิตบาดนี้
ยูนิต
ยูนิตถึงมันที่ยังบ่บาดนี้
12 ยูนิตยามมื้อเช้า
จ้าย่ำหาลังมือก็หกย่ำแรงหก
หก ยามมื้อแลงหกจ้ะที่นี่หลังจากที่คุณแม่ได้มาที่ ศูนย์ สุขภาพ UD Wellness Center มาได้มือที่หกมือนี่เนาะ
จ้า จ้า
บาที่นี่มือคุณแม่มามือแรกนะขาดำดำขาดำปานว่าตอตะโกเป็นยังไงแม่
ก็ต้องขาวแน่แต่ว่าตะกี้มันดำเหมือนวันนี้มันขาวกินมากกันยังอยู่จ้าแต่ว่ามันพอได้
หืม จ้ะ ต่อ จ้ะ คุณแม่มามือแรกขาคุณแม่สีดำคือจังสีมินหมอนี่เนาะ
จ้า
ดำเหมือนตอตะโกเลยจ้ะ
จ้า
ที่นี่คุณแม่มานี่ได้มือแรกขาคุณแม่เศร้าดำ
จ้า จ้า
รู้สึกจังไดจ๊ะ
ก็ดีใจอยู่ล่ะเนาะแต่ว่ามัน
ค่ะ
หายใจก็นั่นแต่ว่า
หายใจดีขึ้น
จ้า
หายใจดีขึ้นบัดนี้
หายใจตะกี้มันบวมพร้อมเนาะตะกี้
ตะกี้บวมบัดนี้
จ้า
ที่นี่คุณแม่เมื่อยอาการเมื่อยหลายๆนี่ที่ย่างบ่สะดวกเลยย่างบ่ได้นี่ตอนนี้หลังจากที่มาได้มากินสารอาหารธัญพืชแล้วเป็นจังไดจ๊ะ
ก็ว่าอาการมันอาการดีขึ้นเรื่อยๆจ้ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆ ที่นี่กินมื้อละจักแก้วบัดนี้
ห่วย มันก็สามเวลาพู้นแหล้ว
กินแทนข้าวเลยว่าติ
จ้า
กินแทนข้าว
จ้า
ขาดำๆ กลายเป็นขาขาวเลยบาดนี้
ก็ว่างขาวหมดดอก แต่ว่ามันก็บ่ทันได้พออาทิตย์เนาะ
จ้า มันยังบ่ถึงอาทิตย์นะมานี่ จ้า มันยังบ่ถึงอาทิตย์นะแม่เนาะ
จ้า
อาการปวดตึงในร่างกายล่ะจ๊ะ
ก็มีแต่ปวดสันหลังนี่กับอันนี้นี่ล่ะ
ดีขึ้นเท่าใด
มันก็ดีขึ้นกว่าเก่า แต่กี้มันปวดหลาย เฮานอนตะแคงเนาะล่ะเนาะ มันบวมเนาะจ้า
จ้า จ้า
มันบวม
เต็ม 10 แม่ให้จักคะแนนคะ
ห่วย
เต็ม 10
ห่วย มันสิวาง 6 7 ไปแล้วติ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ดีขึ้นหลายนะแม่เนาะ
จ้า จ้า
บาดนี้ยาคุณแม่ไปหาหมอจักเทื่อยังหลังจากที่ได้กินธัญพืชนี่แล้ว บริษัทไอริงเนี่ยจ้ะ
บ่ เพิ่นนัดมื้อใดบุแม่ก็บ่ได้เบิ่งตัวละ
อ๋อ แต่ว่าแม่ดีขึ้นหลายทุกอย่างเนาะ
จ้า
บาดนี้หัวใจที่ว่าเคยเป็นโรคหัวใจมันเป็นจั่งใดแต่ก่อนน่ะ
มันแน่น มันหายใจบ่ได้ เดี๋ยวนี้มันก็พอ
ดี หายใจสะดวกขึ้นเนาะ
จ้า
หายใจโล่งนะจ๊ะนะ
จ้า
โอเค ยินดีด้วยนะแม่คะ กินต่อเนื่องนะแม่เด้อ
จ้า
ธัญพืชทางการแพทย์